รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 สกร.อำเภอเขาพนม ดังต่อไปนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 2/2566 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2500 วันที่ 2 พฤศจิกายน สกร.อำเภอเขาพนม จัดโครงการพัฒนาการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในทศวรรษที่ 21 ณ ห้องประชุมพนมเบญจา พร้อมมอบวุฒิบัตรให้แก่นักศึกษาที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 มอบเกียรติบัตรให้แก่นายเกียรติกำพลชูจันทร์ นักศึกษาเข้าสอบเอ็นเน็ต 100% มอบเกียรติบัตรให้แก่นางอนิสรา แสงศรี ครูผู้มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวนมากที่สุดในระดับอำเภอเขาพนม กิจกรรมพบกลุ่มการจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 6 ตำบล วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเรียนรู้ของนักศึกษา ณ สกร.ทั้ง 6 ตำบล งานอัธยาศัย กิจกรรมผลิตสื่อเพื่อเป็นคลังความรู้ไว้ในสกร.ตำบลทั้ง 6 ตำบล และจัดมุมส่งเสริมการอ่านในสกร.ตำบล สกร.ตำบลเขาดินร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน ณ โรงเรียนบ้านช้างตาย สกร.ตำบลทั้ง 6 ตำบลร่วมกับห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมวันลอยกระทง ผลิตกระทง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม
วอนให้สายลมช่วยนำพาเอาความคิดถึงที่ไม่ถึงเธอเลยสักครั้ง
สกร.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ วัดแก้วโกวราราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 สกร.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมกิจกรรม งานฉลองสมโภชผ้าพระกฐิน ณ ลานพระอาทิตย์ โดยนำนักแสดงจากโรงเรียนต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมการแสดงบนเวที วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 นำนักศึกษาและบุคลากรเข้าร่วมเดินขบวนกฐินพระราชทานจากลานปูดำถึงวัดแก้วโกวราราม จำนวนทั้งสิ้น 79 คน วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 สกร.อำเภอเขาพนม จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ขอจบรายงานผลการดำเนินการ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ขอบคุณค่ะ